วันนี้เรามาอยู่ใน map animeroyale นะครับ เป็น map แนว towerdefense นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมจะมาสอนทุกคนเนี่ย AFK Farm กันนะครับ เรียกได้ว่าอัตราการชนะเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน เพื่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำไมก็ไม่รู้ เผื่ออาจจะมีผิดพลาด เท่าที่ผมลองมาดูนะ หลายๆตาอะไรเงี้ยก็แทบไม่พลาดเลยนะ ถ้าแบบเน็ตไม่หลุดเซิร์ฟไม่รีหรือเอออะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันนิดนึงนะครับที่ผมใช้ก็อยู่ด้านล่างนี้เลยนะ เอาเป็นว่าฝากกด Like เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตัวที่ผมจะใช้หลักๆก็คือจะมี สี่ ตัวนะครับ มีแชงคูนั่นเอง ทุกคนบอกโอ้โห นี่ตัว mythic เลยนะ แต่จริงๆแล้วตัวแบกก็คือมาดาระนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าเป็น L ซึ่งเป็นตัวผลิตเงินนะครับ แล้วก็นามิครับ จะใช้อยู่ สี่ ตัวนี้ก็คือนามิ L แล้วก็มาดาระแล้วก็แชงคูนั่นเอง เอาจริงๆแล้วใช้ตัวอื่นก็ได้นะ แต่ผมมีประมาณนี้ไง ผมก็เลยแบบอ่ะใช้เซตนี้ละกันนะทุกคน ถ้าใครมีตัว damage ที่โอเคกว่านี้ก็ลองดูนะทุกคนสำหรับโปรแกรมของผมก็คือนี่เลยเหมือนเดิมครับทินนี่ทาข้อเสียคือเขาจะแบบขยับเมาส์ไม่ได้นั่นเองนะ ก็ต้องปล่อยไว้นะเวลาแบบ bot อะไรอย่างนี้นะ อันนี้เนี่ยผมอัด bot ไปแล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายแบบคร่าวๆละกัน ซึ่งด่านที่ผมเลือกเล่นเป็นด่านแรก story แรก แต่ว่าความยากก็คือระดับ hard นั่นเอง อันนี้ผมลองเล่นมาแล้วเห็นไหมผมลอง test ฟาร์มไป เจ็ดสิบสาม รอบแล้ว ตอนแรกผมจะลองด่านนี้ครับ ด่านนี้ก็สรุปแล้วก็ได้เพชรเท่ากันนะ ก็คือ หกสิบ นะครับ แตกต่างกันที่แบบพวกของฟาร์มอะไรอย่างนี้นะเนี่ยของของแต่ละด่านคือเขาไม่เหมือนกันสำหรับด่านที่ผมเลือกฟาร์มเนี่ยก็จะได้ของ อี โว พวกแบบฟรีเซอร์อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะครับอ่ะอันนี้คือของที่เราจะได้ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในด่านนะครับสำหรับรอบแรกเนี่ยผมจะปล่อยให้แพ้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะได้ทำการแบบอัดได้ง่ายกว่า อันนี้เป็นแบบสไตล์ผมนะทุกคนก็คือปล่อยแพ้ไปก่อนนะครับตอนนี้เราจะยังไม่เริ่มอัดอ่ะอันนี้เผื่อลืมนะครับ setting ข้างบนครับทุกคนซ้ายบนนะครับอย่าลืมเปิด auto skip wave ไปด้วย อันนี้ติ๊กเป็น on นะเป็นประมาณนี้เราจะได้แบบ skip wave เรื่อยๆนะทุกคน ใครที่กำลังจะ set bot สามารถกดอัดแล้วก็เดี๋ยวเริ่มกด replay พยายามกดเยื้องๆมาทางซ้ายหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงเมาส์ผมเนี่ยที่ผมแบบรูปๆตรงนี้นะทุกคนนะให้ทุกคนเนี่ยเยื้องๆมาตรงนี้นะสำหรับการเริ่มอัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม bot ให้ดูเลยโอเค อันนี้ผมเปิด macro แล้วเห็นไหมผมจะพยายามแบบเยื้องๆไปทางซ้ายนะครับ หลังจากนี้เราก็รอไปก่อนครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับ เราก็รอไปสักพักนึงก่อน เพราะว่าบางตาเนี่ยเราอาจจะแบบเน็ตช้าโหลดช้าอะไรบ้างครับตามสไตล์แบบ Roblox อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับปุ่มสตาร์ทเกมข้างบนเนี่ยทางขวามือเนี่ย อันนี้เราจะแบบว่าไม่ไปยุ่งนะทุกคนคือเราจะปล่อยให้เขาแบบเริ่มเองนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะไปกดเร่ง speed นะทุกคน อันนี้ก็พยายามแบบรอก่อน อ่ะเมาส์ตอนนี้ macro ผมไปเริ่มกดเร่ง speed แล้ว ให้เป็น speed เนี่ย หนึ่งจุดสองห้า นั่นเอง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็รอไปก่อน รอให้เกมเขาเนี่ยเริ่มสตาร์ทครับอีก ห้า วิ ปล่อยเลยครับทุกคนกาวิชช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้าใน Roblox มีสินค้าให้เลือกซื้ออย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Toilet towerdefense หรือจะเป็น map ยอดฮิตอย่าง Anime Defender เราก็มีสินค้ามาไวทันใจตัวละครอัปเดตใหม่เราก็มีขายเลย Skibidi Tower ตัวละครระดับจักรวาลเราก็มี และนอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจคลิกลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลย ซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมรับไอเทมได้ที่เพจกาวิปช็อปเมื่อเกมเขาเริ่มสตาร์ทนะครับ บอทของผมเนี่ยจะเริ่มทำการวางนามิก่อน อันนี้คือผมก็เซตไว้นะครับ เราจะได้แบบผลิตเงินไง เพราะว่าเริ่มมาเนี่ยเราก็มีเงิน ห้าร้อย ผมก็เลยแบบทำการวางนามิก่อน โอเค เมื่อ skip wave ที่สองนะครับผมจะเริ่มวางเชงคูดก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือวางแบบตัวผมอะเลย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 เลนไปหน่อยนะทุกคนเห็นไหมอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าตัวละครของผมบังสำหรับตัวที่สามเนี่ยผมก็วางนามิเสริมขึ้นมา เพื่อที่จะผลิตเงินนะครับ อย่างที่บอกไปครับทุกคนด่านนี้เนี่ยผมเล่นโหมด hard เลือดบอสเนี่ยก็ประมาณ เก้าหมื่น นะที่ผมเล่นด่านนี้เนี่ยเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีมอนให้แบบน่าปวดหัวอะไรมากมายนะเพราะว่าไม่มีมอนเกาะไม่มีมอนที่แบบบินได้อะไรเงี้ยไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่นะครับโอเค ตอนนี้วางนามิสี่ตัวแล้วก็ L หนึ่งตัวแล้วทุกคนเห็นไหม ผมก็จะวางแบบมุมประมาณนี้ โอเค หลังจากนี้ผมก็มาวางมาดาราครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแบกตัวอัปเกรดแต่ความจริงเนี่ยก็มีแบบแชงคูดช่วยไปด้วยนะทุกคนก็ ดูตามภาพได้เลยครับสำหรับ macro ในตอนนี้อ่ะเห็นไหม จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ก็เท่าที่ลองบอททิ้งไว้นะครับ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยก็ยัง run ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับก็จะเป็นแบบอัปเกรดมาดาราให้เป็น level max เดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปเลยละกัน หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอัพมาดาราเต็มแล้ว ผมก็เลยถ้ามีเงินเหลือเนี่ยก็ไปอัพแชงคูดเพิ่มนะ เพื่อจะแบบเร่ง speed ให้บอสตายเร็วขึ้น แล้วจะได้แบบจบเร็วขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ผมก็แบบอัพเผื่อไว้แล้วโอเคอันนี้ก็รอแบบบอสตายนะครับ จะใช้เวลาเล่นทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้า นาทีนะทุกคน คือบอร์ดผมเนี่ยเซตไว้ ห้า นาที แต่เกมเนี่ยเล่นประมาณ สี่ นาทีนะครับ อ่ะ อันนี้จบตาละ อันนี้เนี่ยบอร์ดผมสามารถเริ่มเล่นต่อได้เลยนะ แต่ผมจะหยุดละกันก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการ AFK Farm ของผม ถ้าใครมีสูตรดีๆก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะทุกคน เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าวิธีไหนเนี่ยจะดี อันนี้ผมก็แบบก็ตามสไตล์ผมอะด่านไหนได้ก็ด่านนั้นเลยนะ ได้รอบแล้ว หกสิบ เพชรอะไรเงี้ยนะทุกคนใช้เวลาแบบ สี่ห้า นาทีสำหรับตัวละครถ้าใครมีคล้ายๆผมเนี่ยอันนี้ก็จะดีหน่อย เพราะว่าก็ดูผมได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ลองหาตัวอื่นเอาละกันแต่หลักๆก็ต้องมีพวกแบบเอ่อมีมี L อะไรพวกนี้นะถ้าเป็น legend เนี่ยก็พวกแบบฟรีเซอร์อันนี้แม้พวกนี้แบบ อีโวได้นะ แต่สำหรับตัวละครในตอนนี้นะที่แบบให้แนะนำเลยนะและหลายคนเลือกเล่นนะผมว่ามาดารานะครับพวกแบบมาดาราพวกแบบฟรีเซอร์พวกนี้เป็น อีโวได้นะเนี่ยอย่างเอ่ออะไรนะอุนคิโอล่าอะไรเงี้ยเอาแบบไป อีโวได้นะนะครับอันนี้จะเป็นแบบตัวละครหน้าสุ่มละกันนะครับก็จะมีพวกมาดารามี L มีนามิ นะครับมีฟีเซอร์ฟีเซอร์นี่อัพแล้วจะเป็นแบบไฮบริดตีบนตีล่างได้ อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ยังไม่เคยลองเล่นครับ แต่ว่า อีโว ได้สองตัวนี้นะครับ แล้วก็จะแชงคูดเนี่ยเป็นตัวแรกที่แบบสุ่มมาได้นะ จังหวะแบบฟลุกพอดีนะครับ ก็โอเคเหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะเก่งแบบ infinity เดี๋ยวพามาดูจุด อีโว กันนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เราสามารถแบบ warp มาได้เลยนะ ตัวละครที่ อีโว ได้อย่างที่บอกไปนะฟีเซอร์กับอุนคิโอล่านะ ถ้าใครเริ่มเล่นแรกๆเนี่ยผมแนะนำเป็นแบบฟรีเซอร์แล้วกันนะครับ ของ อีโว จะเป็นประมาณนี้ทุกคนผมขาดอย่างเดียวครับ ก็คือลูกดราก้อนบอลใช่ไหมนะครับทั้งเจ็ดอัน อันนี้เนี่ยหาได้จากไหนครับ ก็คือหาได้จากตรงนี้เดี๋ยวมาเออตรง raid สำหรับ raid เนี่ยเราต้องซื้อตั๋วก่อนนะทุกคนนะครับ ก็คือหนึ่งตั๋วเนี่ยราคา สองพัน อันนี้ก็ซื้อไปเลย ผมเนี่ยซื้อไว้นะแต่ผมก็ยังแบบสู้ไม่ผ่านสักทีนะ อันนี้ต้องบอกว่าคนเดียวนะ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยมี mythic ถึงสองตัวนะ โอเคเดี๋ยวให้ดูนิดนึงแบบ sample อันนี้ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเล่นสดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสผ่านได้หรือเปล่าเฮ้ยหรือไปกับคนอื่นดี ไม่เคยชนะนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้ามาดูก่อน หลังจากที่เราซื้อตั๋วนะจะมีสอง raid เห็นไหมนะครับใครอยาก อีโว ฟรีเซอร์ก็มาตรงนี้เลย อย่างที่บอกไปครับ ผมขาดลูกบอลอยู่นะครับเจ็ดลูก อันนี้โอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่แต่สำหรับผมเนี่ยน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> อันนี้น่าจะ อีโว ยากกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ พอดูของมีโอกาสแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ไอ้หนุ่มไปด้วยอ่ะกดสตาร์เลยแล้วกัน อ่า มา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  อันนี้ผมไม่รู้นะว่าถ้าเราเล่นแบบสองคนเนี่ยเลื่อนมอนเนี่ยจะเยอะขึ้นหรือเปล่านะ แบบคูณสอง ปกติแล้วว่าผมจะแบบเล่นคนเดียวมากกว่า ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยต้องบอกว่าเลือดประมาณ เจ็ดพัน นะ เมื่อแบบมอนเริ่มมาเริ่มวิ่งอะไรเงี้ย โอเค เปิด speed เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะก็ เจ็ดพัน นี่ เฮ้ย อย่างงี้ก็ดีอยู่นะ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเริ่มวางนามิก่อนนะครับ อันนี้เราไม่ต้องรีบทุกคน รอเล่นหลังๆก็ได้นะ ช่วงแรกๆก็แบบฟาร์มเงินไปก่อนนะครับ ผมจะไปเล่นหลังๆมากกว่า แหมพูดอวดซะดีเลยก็ไม่เคยชนะนะ แต่หลังจากที่ผมแบบลองเล่นหลายรอบนะ ผมว่าโอกาสประมาณนี้น่าจะลุ้นได้ครับ ผลิตเงินไปก่อน เดี๋ยวรอไปเล่นหลังๆ อย่างที่บอกไปนะครับ ด้วยความที่ว่าตานี้มีเพื่อนไง ตอนแรกก็จะมาโชว์โซโล่ซะหน่อยนะ ผมวางนี่เลยสองตัวนะครับสองตัวคู่แบ็คของผม คู่ซ้ายคู่ขวาก็คือมาดาระกับแชงคูด นี่เดี๋ยวผมมาเล่นข้างหลังตรงนี้แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวอ่า อัพแชงคูดขึ้นมา ต้องบอกเลยว่าแชงคูดของผมเนี่ยเลเวลหกสิบครับ แล้วก็พานไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แต่ว่าบวก damage สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดาระเนี่ยได้พานลด cooldown นะครับ เวลไม่เต็ม เดี๋ยวนะ ผมความจริงเนี่ยต้องอัพหน่อยนะ ผมลืมอัพอ่ะทุกคน สวยปะเนี่ย สวยแน่เลยอ่ะเพื่อนใจเย็นไว้ก่อน เดี๋ยวผมปิด auto skip ได้ไหม ไม่ได้สิ ถ้าเพื่อนเราเปิดผมก็หยุดไม่ได้นะครับ แต่มาดาระจะได้ damage น้อยครับ ช่วงแรกแชงคูดอาจจะได้เยอะเห็นไหมนะครับ แชงคูดเนี่ยจะดันได้ดี เดี๋ยวผมจะอัพ หกพันเจ็ดร้อย เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปอัพมาดาระต่อเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มมาแล้วหรือเปล่า อัปเกรดแชงคูดเลยทุกคน โอเค เห็นไหมครับ ขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน สี่หมื่น เปิด Conqueror ก็คือตีแบบ full ทั้งวงนะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัพมาดาระละกัน เพราะว่าถ้าจะให้เก็บเงินเนี่ยไปรออัพแชงคูดเนี่ยผมบอกเลยว่าเราน่าจะแพ้ครับ โอเค หนึ่งพันแปดร้อย มาก่อน แล้วก็ สามพันสองร้อย ต่อไปถ้าเราอัปเกรดขั้นที่สี่เนี่ยมาดาระของเราเนี่ยจะตีแบบไฮบริดนั่นเองนะ ตีบนตีล่าง เป็นไง มาดาระเนี่ยมีการโจมตีแบบเรียกได้ว่าเผาด้วยนะทุกคนโอ้ยไม่นะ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 เผาเผาไว้ตายเผาไว้ตายความจริงน่าจะวางเสริมน่าจะดีกว่าปาเลยสวย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอัปเกรดโอเค หลังจากนี้เออมาดาระได้อีกตัวเออทำไมผมไม่วางมาดาระอีกตัวตั้งแต่แรกประหยัดเงินกว่าตั้งเยอะเออคิดอะไรอยู่นี่สองแสนหรือสองหมื่นอู้สองแสนเลยเหรอสงสัยเราต้องปั้นตัวครับ part นี้ไม่ตึงเฮ้ยแต่ยังได้อยู่คือถ้ามอนเข้าทีเดียวนะบ้านบึ้มทุกคนเอ้ย ไม่นะเชงคูด โอ้โห โอเคเดี๋ยวค่อยมาแก้แค้นใหม่แล้วกันสำหรับ late นะแสดงว่าเรายังเก่งไม่พอครับทุกคน